ปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศโรซ่า บะหมี่ญี่ปุ่นฮาจิบังราเมน ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมจากโกแฮ ฟิล์มกรองแสงเซเว่นเอ็น
เอาละค่ะ กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์อีกครั้งนะคะ กับช่วงนี้ค่ะ ชิงช้าสวรรค์คอนเทสต์ โอ้เป็นช่วงที่ทุกคนรอคอยจริงๆนะคะ ตอนนี้คุณผู้ชมค่ะ เราอยู่ในบรรยากาศของปีที่ เจ็ด นะคะ ฤดูหนาวค่ะ รอบแรกค้นหาโรงเรียนที่ หก แล้วค่ะ ที่จะเข้ารอบ แปด ทีมนะคะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้น่าดีใจมากๆ น่าดีใจเพราะว่าเป็นโรงเรียนใหม่ทั้งคู่
เพราะ
ไปไหนกันมาเนี่ย
อยู่โรงเรียนเพิ่งจะพร้อม
อ๋อ เวลามาครั้งแรกเนี่ยเราชอบเพราะโรงเรียนใหม่ๆเนี่ยอาจจะมีความคิดใหม่ๆ อะไรใหม่ๆมาให้ก็ได้นะคะ
เออ ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้ค่ะสองโรงเรียนนะคะที่จะเข้าแข่งขันนะคะ โรงเรียนแรกค่ะมาจากนครนายกค่ะ โรงเรียนนครนายกวิทยาคมค่ะขอเสียงหน่อย อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้อ่า
แน่นอน อีกหนึ่งโรงเรียนค่ะนำเสนออยู่บ้านติดกับดิฉันเลยตอนน้ำท่วมก็ท่วมด้วยกัน
ค่ะ โอ้โห
โรงเรียนบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ
โอ้โห
แล้ววันนี้เราจะได้ทราบกันว่าโรงเรียนที่หกที่จะผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายโรงเรียนอะไร
ยินดีด้วย ไปเจอ
ไปเจอ
ไปเจอเขมาภิรตารามจะเป็นนนทบุรีหรือจะเป็นนครนายก
อ๋อ
อ่
จะเป็นบ้านส้มหรือบ้านคุณโหน่งนะคะแต่ไม่
นี่
ค่ะ
ว่าโรงเรียนใดนะคะที่ผ่านเข้ารอบไปทะลุทะลวงจนเหลือหนึ่งโรงเรียนจะได้เป็นแชมป์ประจำฤดูนะคะก็รับถ้วยประจำฤดูค่ะและทุนการศึกษาอีก หนึ่งแสนบาทค่ะ
และเมื่อเราได้แชมป์ประจำฤดูทั้งสามโรงเรียนแล้วก็จะมีรองแชมป์แต่ละฤดูอีกสามโรงเรียนเป็นรอบล้างตานะครับจากหกโรงเรียนคัดให้เหลือสามนะครับจากสามเหลือหนึ่งใครได้เป็นหนึ่งจะได้เป็น
ค่ะ
champ of the champ ครับ
ค่ะและ champ of the champ นะคะจะได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโคสิทธิพิพัฒน์นะคะพร้อมทุนการศึกษาให้อีก หนึ่งแสนบาทด้วยค่ะ
สร้างความภาคภูมิใจให้แก่จังหวัดให้แก่โรงเรียนตัวเองไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ครับผม
ก็ไปพักผ่อนหย่อนใจค่ะเรามีตั๋วเครื่องบินไปกลับนะคะกรุงเทพฮ่องกงดิสนีย์แลนด์จำนวน สี่สิบ ท่านด้วยกันนะคะจากยาแก้ไอน้ำดำตรางูค่ะ
อ้าวขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
แล้ววันนี้นะคะคณะกรรมการของเราค่ะประจำฤดูหนาวยังเป็นสามท่านนี้อยู่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์เรืองยศนะคะพลบุรีรัตน์นะคะแล้วก็ครูเทียมค่ะ
ครับมาถึงโรงเรียนแรกเลยครับโรงเรียนนครนายกวิทยาคมจากจังหวัดนครนายกที่เขาบอกว่ามาครั้งแรกนะครับ
ค่ะ
ส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลง เมียห่วงทหาร
อ้าว อาจจะใหม่แต่ฝีมือไม่ใหม่ก็ได้นะคะถ้าพร้อมแล้วค่ะไปพบกับโรงเรียนนครนายกวิทยาคมจากจังหวัดนครนายกกับบทเพลงเมียห่วงทหารค่ะ
ขวัญ พี่จะต้องไปประจำการที่ปัตตานีแล้วนะ
พี่ชาติ ถ้าพี่ชาติไปแล้ว พี่ชาติอย่าลืมขวัญนะ
สุดจะห่วงทหารไทยใจหาญกล้า ไปแนวหน้าน้องอยู่หลังนั่งคอยพี่ ยืนจับปืนระวังภัยไปสองปี น้องคนนี้รอได้ไม่เปลี่ยนแปลง หากคิดถึงขอพี่มองตรงฟากฟ้า ดวงจันทราสื่อใจน้องมองเห็นได้ ส่งถึงพี่ที่จากมาอยู่ป่าไพร ว่าคนไกลคิดถึงพี่ที่ชายแดน
ขวัญเอ้ยขวัญจงอยู่กับเนื้อกับตัว เมื่อไกลผัวน้องไม่ลืมคำมั่น ใช่ตัวน้องห่างเพียงสองสามวันใช่จะมีไม่พลันให้ต้องควัน สะอื้น หมอนเอ้ยหมอนเคยนุ่นนอนเป็นอาจิน เฝ้าทวินไม่คิดบินไปเป็นอื่น พี่จำใจจากน้องไป จับปืนเป็นทหารเหมือนชายอื่นสมควรจะชื่นหัวใจ จะรักเดียวใจ ซื่อตรง จะมั่นคงซื่อตรงไม่หวั่นไหว ยิ้มก่อนสิก่อนที่พี่จากไป พี่ได้โปรดมั่นใจ รับรองจะไม่เหินห่าง เสาร์อาทิตย์ถ้าพี่ไม่ติดราชการ ว่างจากงานให้กลับบ้านหาน้องบ้าง พี่ไกลน้องไปสองปีกลัวพี่ห่าง หากเปลี่ยนใหม่ซะทุกอย่าง ถ้าพี่รักจางจะกินยาตาย เสาร์อาทิตย์ถ้าพี่ไม่ติดราชการ ว่างจากงานให้กลับบ้านหาน้องมา พี่ไกลน้องไปสองปีกลัวพี่ห่าง หากเปลี่ยนใหม่ซะทุกอย่าง ถ้าพี่รักจางจะกินยาตาย
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงกัญญารัตน์สุขสินชัย ชื่อเล่นชื่อนิ้งค่ะกำลัง
เด็กหญิง
กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนนครนายกวิทยาคมค่ะ
สิบสี่สิบสามสิบ
อายุเท่าไหร่คะสิบสี่
สิบสี่ค่ะ
สี่
สิบสี่ปี
บะแล้วกินอะไรเนี่ยอยู่นครนายกสงสัยจะกินมะยงชิด
มะยงชิดปลูกมากที่นครนายก
สาวกสาวกนงสาวกนง
อร่อยมากลูกเท่านี้
อ่ะ
เดี๋ยวกลับมาคุยกับน้องนิ้งใหม่
เดี๋ยวกลับมาคุยกัน เราอยากจะคุยอีกสักหนึ่งคนใช่ไหมคะ
เราเรา เออเราไปแซบมาแว่ทราบมาว่า
ทราบมาว่าอะไร
โอ้ยตลกจัง <laughs> จริงๆแล้วนะคะการจะมาแข่งขันนะของเวทีชิงช้าสวรรค์เนี่ยเราจะให้นักเรียนทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้แค่สามสิบคนต้องไม่เกินสามสิบแต่
รวมแล้วต้องสามสิบ
โรงเรียนนี้มีสามสิบหนึ่งฉะนั้นมีหนึ่งคนที่สละสิทธิ์นะคะ
อ่า
ใครพี่ส้ม
เรานักรักษารักน้ำใจเขาอะเขาบอก
อ๋อ
ใครอ่ะ
เขาสละสิทธิ์
มีไหม
มีค่ะขอเชิญหนึ่งคนค่ะชื่ออะไรนะคะ
น้องเบสค่ะ
น้องเบสโอ้โห
คนเบสมานี่เลยครับมานี่เลย
เบส
โอ้โห นี่ทำไมแต่งตัวหล่อขนาดนี้
วัยรุ่นวัยรุ่นอย่างนี้ต้องรัด
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนภูมิจันหอม
นักร้องแน่ๆเลยเสียงแหบอย่างนี้นักร้อง
อ่า
อยู่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง
ที่ว่าเกินเนี่ยเกินเราเป็นอะไร
เป็นนักร้องนักร้องฮะ
เต้นธรรมรินครับ
สะเคาะเนี่ยเหรอ สละสิทธิ์เองหรือเพื่อนบังคับ
สละสิทธิ์เองครับ
โอ้โห
เสียใจไหมเสียใจไหมถามหน่อย ตบมือตบมือ
เสียใจไหม
เสียใจไหม
เสียใจครับแต่ทำเพื่อทีม
เสียใจแต่ทำเพื่อทีมโอ้โ
ใจแต่ทำเพื่อทีม
โอ้โห
ห เอางี้เมื่อสละสิทธิ์แล้วลุงโน้ตจะเปิดเวทีนี้ให้ โชว์เครื่องดนตรีที่เราเล่นโชว์ตรงนี้
ไหนอ่ะ
เอามา
แต่ว่าไม่มีคะแนน
เอาไปหยิบมาไปหยิบมา
อ่ะไปหยิบมา
ไปหยิบมาโชว์เลย นี่ติดมานี่มานี่ นี่ระดับอาจารย์เลยเรียบเรียงเสียงประสานรางวัลไม่รู้เท่าไหร่ ลองตีโชว์ต่อหน้าอาจารย์ ลองซิให้อาจารย์วิเคราะห์ ผ่าน ผ่าน
โอ้โหอนาคตไกล
ไม่ธรรมดาเว้ยเฮ้ย โอ้โห
อนาคตไกลเลย
โอ้โห
อ่ะ
ไหนๆก็สละสิทธิ์แล้วให้น้องเบสอวยพรเพื่อนๆวันนี้เพื่อนๆ
เออวันนี้ได้ขึ้นเวที
อ่า
อ่า
สมใจแล้วเนี่ย
ขอให้เพื่อนๆทุกคนชนะครับ
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
อ๋อขอบคุณ
อ่
อ๋ออ๋อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
าขอบคุณมาก
อวยพรของเขา
น่ารักดีน่ารักดี
ขอบคุณครับเบสครับ
เชิญ
ก็ยังตื่นเต้นกันอยู่เกรงๆกันอยู่สำหรับโรงเรียนน้องใหม่นะคะแต่ก็ฝีมือไม่ใหม่เลยนะคะผ่านไปแล้วค่ะหนึ่งโรงเรียนค่ะสำหรับโรงเรียนนครนายกวิทยาคมจากจังหวัดนครนายกค่ะเหลืออีกหนึ่งโรงเรียนนะคะบ้านพี่ส้มค่ะใกล้ๆเลยนะคะโรงเรียนบางบัวทองจากจังหวัดนนทบุรีแต่ช่วงนี้ค่ะพักกันสักครู่แล้วกลับพบกับชิงช้าสวรรค์ในช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
มองทำไมไม่รักละมองทำไม มองทำไมไม่รักละมองทำไม มองทำไมไม่รักละมอง
หุ่นตุ้ยนุ้ยแต่มันน่ารักดีนะ
อ่า
น่า
เออใครจะเข้ารอบก็ตาม ทั้งคู่ เก่งทั้งคู่ลูก
อ่า
อ่า
เอาแล้ว โรงเรียนที่หกที่ผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้าย ได้แก่